โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับนะนะครับ
สวัสดีค่ะ
เรากลับมาเจอกันปีใหม่นะครับปีใหม่นะครับ
นี่สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกค
สวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่จีนด้วยซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทางทีมงานเช็คเสียงนิดนึงนะครับว่าเพลงเข้าไหมข้างนอกฟังเสียงเรารู้เรื่องไหมนะครับโอเคนะครับ
น อ่า มีหัวใจค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเรากดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะครับแหมวันนี้นะครับ
ค่ะ อ่าใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะ
เริ่มต้นอ่ะ อ่านะครับ
โอ้
อ่านะครับ โอเคนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมก็
นี่วันนี้มีเรื่องดีๆมาอีกแล้วนะคะ
เรื่องดีๆเรื่องดีๆนะครับมา
ตอนนี้คือเพลงมันมากเลยค่ะ
อ่านะครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างนะครับ ทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยใครเข้ามาแล้วนะครับ
ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์หัวใจรัวๆให้กันหน่อยนะคะทักทายนิดนึง อ่าสวัสดีค่ะ
มานะครับ
นี่มาแล้วมาแล้
มีคนเข้ามาตอนนี้เจ็ดร้อยคนนะครับ
ว โอ้ว้าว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 
สวัสดีครับคุณภาวิทย์ครับมาเนี่ย big fan big fan พันธุ์แท้ของเรา
ค่ะ ขอบคุณนะคะถ้าคุณภาวินไม่มานี้หูเราจะน้ำตาร่วงขึ้นมาทันทีเลย
มา ครับ คุณภาวิทย์นะครับ
เป็นกำลังใจให้เราเสมอ
โอเค ต้องร้องเพลงแล้วคุณเกศ
ร้องเพลงอะไรคะ
เป็นกำลังใจให้คุณอ่านะครับ
<laughs> ยุคไหนเนี่ย เดี๋ยวเขารู้หมดเราอายุเท่าไหร่
อ่านะครับแอดมินเช็คเสียงนิดนึงว่าเพลงเพลงเข้าดังเกินไปไหมนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ดังเกินเข้ามาให้สัญญาณด้วยนะครับ
อ่า อ่าค่ะ
โอเคนะเป็นยังไงกันบ้างล่ะนะครับเราผ่านปีเก่าผ่านปีใหม่วันนี้ใครตั้งเป้าอะไรมาเนี่ยพิมพ์ให้เราดูหน่อย
ใคร อ่า
ใครตั้งเป้าลดน้ำหนักลดหุ่นดีสุขภาพดีวิ่งให้ได้สิบโล
อ่า อ่าอ่า อืม อืม
นะครับหรือร่ำรวยมากขึ้น
นี
ตั้งเป้ามีความสุขมากขึ้นนะ
่ อ่าหรืออยากจะสุขภาพดีมากขึ้น
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาคุยกับเรากันหน่อยนะครับนะครับ
นี่ทักทายทักทายคุยกันได้นะคะปีนี้มีเป้าหมายอะไรกันบ้าง อ่าตอนนี้เสียงเราชัดดีไหมคะ เพลงไม่ได้ดังไปใช่ไหมคะอ๋อโอเค
โอเคนะครับมันมันมันตัดเสียงใช่ไหม
โอเค
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะไปลุยกันนะครับกับ
ค่ะ
ความตื่นเต้นที่สุดนะครับในจักรวาลของผมนะครับก็คือ ผมเนี่ย พัฒนา วี ไอ พี นะครับมันคือ Veggie Innovative Plant Protein นะครับก็
อื มค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น ยอดจำหน่ายก็คือถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ยูสมาย
อ่า
คุณจะรู้ว่าของขาด
โอ้ตลอดค่ะตลอด
ของขาดตลอดนะครับเพราะว่าด้วยกระบวนการการผลิตสินค้าเนี่ย ส่วนผสมทุกตัวเนี่ย
อ่าคัดสรร
ต้องทำต้องทำทีละตัว
อ่า
ทำทีละตัวนะครับแล้วก็เอามารวมกันเอามารวมกันนะครับซึ่ง
อ่า อ่าวิธีการละเอียดละออ
ซึ่งมันก็จะต่างกับ
ค่ะ
plant protein ในตลาดอย่างสิ้นเชิงเลยถูกไหมเพราะว่า
อืม อืม
plant protein ตลาดเนี่ยก็จะเป็นโปรตีนสกัดโปรตีนสังเคราะห์นะครับแล้วก็มาปรุงแต่งรส
อ่า อ่าอ่าค่ะ อ่าอ่า
ซึ่งซึ่งผมก็ ก็โอเคกับกับไอเดียนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันก็ทำให้เรามีทางเลือกในในท้องตลาดนะครับแต่ว่า
ใช่มีอาหารสุขภาพให้เราทาน
เราก็รู้สึกว่า เออแต่เราเราคงไม่ได้อยากทานแบบนั้นส่วนตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าเราเราน่าจะพัฒนาไปในทางของ
ค่ะ
instant
อ่า
ที่เป็น food innovation
อ่าค่ะ
ก็คือทำให้มันมันเป็นมันเป็นวัตถุดิบเหมือนเดิมแหละ
อ่า
เป็นอัลมอนด์เหมือนเดิมแหละเป็นผักเหมือนเดิมแหละนะครับแล้วก็
อืม อืม
สามารถกินได้ง่ายขึ้น
อ๋อทานง่ายขึ้น
นะครับ มันก็เลยต่อยอดนวัตกรรมผักนาโนมาเป็น
ค่ะ
เอามันเอามันมาแบบ มาป่นเอามาป่นเอาอัลมอนด์มาป่นเอาเม็ดฟักทองมาป่น
อ่า อ่า ค่ะ
เอาถั่วลันเตามาป่น
อ่า
แล้วก็ทำอ่าหน่อไม้ฝรั่งบรอกโคลีแครอท
อืมอืม
มะเขือเทศฟักทองเนี่ยเอามาป่นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามา mix รวมกันนะครับมันมันมันเป็นไอเดียที่
อ่า
ที่เหมือนเรากินสมูทตี้ที่เป็น superfood
ง่ายง่าย
คือคือเอาถั่วเอาอะไรมาปั่นแล้วก็ดื่ม
อ่ามารวมกันนี่ค่ะ
อ่าแต่ แต่การที่เราจะคัดสรรสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับ ก็คงยาก
อืม
ผมก็เลยสร้างสรรค์ตัว Veggie Innovative Plant Protein ออกมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องความง่าย
ค่ะ ง่าย
พอได้โปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ไปคุยกับดรปริยพรนะครับที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ท่านก็ให้ให้ how to มาว่า
อ่า
โอ้ถ้าเกิดจะพัฒนาแบบนั้นเนี่ยดีมาก
อืม
แต่ เราแบ่งสัดส่วนให้มันเกิดคุณค่าทางอาหารที่สมบูรณ์แบบดีไหมนะครับท่านก็
อื ม อืม
ออกแบบมาให้มันสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นดีดีขึ้นนะครับ
อ่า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 ค่ะ ค่ะ
จนกลายเป็นสินค้าของยูสมายทุกวันนี้ก็คือ best seller ของเรานั่นคือ
นี
วี ไอ พีนั่นเองนะครับ
่ best seller สินค้าขายดีตลอดกาลลูกค้าสั่งของก็ต้องรอนิดนึง
ครับก็คุณพ่อคุณแม่ผมก็ทานด้วยนะครับคุณคุณแม่เนี่ยทานจนติดเลยแล้วก็
ค่ะ นี่ใช่ค่ะ
ที่ติดก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันมันทานแล้วรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวย
กระชุ่มชวยมีแรงสดชื่น
มีมีแรงมีแรงคุณแม่อายุเจ็ดสิบสาม
ค่ะ
เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ยัง ยังไปกรุงเทพอยู่เลยนะอยู่ผมอยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหมบางไปกรุงเทพยังกลับมาเพชรบูรณ์
แข็งแรง ค่ะ ใช่
ยัง
แม่ไปเรียนหนังสือ
ทำบุญเข้าวัดไปไปเรียนหมอดูอ่ะ
อ่าแม่ไปเรียนหนังสือ
นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ยังมีมีแรงมีพละกำลังอยู่นะครับแล้วก็แล้วก็จะบ่นตลอดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ของขาดเนี่ย
ค่ะ ใช่
ก็จะบ่นว่า
ค่ะ
หมดแล้วนะ
บางทีแบบเหลือนิดเดียวก็จะบอกว่าอุ้ย
พอกินเหลืออีกสองวันมันจะก็ต้อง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 เอาไปนะครับก็
อ่าไม่ได้ อ่าใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย วี ไอ พี เนี่ยในกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยคือนอกจากคุณแม่ผมแล้วผู้ผู้สูงวัยทุกคนก็
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดใครได้ทานจะรู้ว่าอันเนี้ยมันคือมันคืออาหารธรรมชาติ
ค่ะ อืม
คือเขาจะรู้เลยว่าอ๋อนี่มันก็คือถั่วป่นผักป่นนั่นเองนะครับที่
อ่าอ่าอ่า
ที่เอาไปชงดื่มได้แทนการปั่น
อ่า
แต่ง่ายกว่าเยอะ
ง่ายขึ้น
นะง่ายกว่าเยอะนะครับ
ทานแทนมื้ออาหารได้ด้วยครบจบใช่ค่ะ
ทุกคนก็จะชอบอ่าทุกคนก็จะชอบมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้คุณเกตมีอะไรจะมาบอกวันนี้
อืม วันนี้ล่ะค่ะอ้าวไม่ใช่คุณเบลล่า
คุณเกตไม่พูดบ้างเหรอครับ
ไม่พูดอะไรคะแล้ว
คุณเกตมายืนสวยๆเหรอครับคุณเกตคุณคุณคุณเกตทาน
สวยค่ะตอนนี้
วี ไอ พี
ใช่
คุณเกตน้ำหนักลงมาเท่าไหร่
น้ำลง น้ำหนักน้ำลง
น้ำลง น้ำลงเมื่อเดือนยี
ตื่นเต้นเลย
น้ำลงปีนี้
ขอให้คุณเออตื่นเต้น
ที่ผมลืมผมลืมกระดิ่งอ่ะพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
อ่า จ้าก็คือว่า ก็มีโปรเจกต์นะคะ คือตอนปลายปีค่ะ คือปีที่แล้วเนี่ย คือทานอาหารอย่างอร่อยอร่อย ทานแบบน้ำหนักขึ้นพุ่ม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 ขึ้นมารู้ตัวอีกทีน้ำหนักขึ้นเยอะมาก คราวนี้ก็เลยเข้าร่วมโปรเจกต์เนาะก็คือโปรเจกต์ หกสิบ Day Challenge ค่ะ เพื่อทำการควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักโดยการทานอาหารสุขภาพจากยูสมายนี่แหละ สิ่งที่เกดทานนะคะ ก็คือจะเป็น วี ไอ พี เน้นโปรตีน แล้วก็จะมีทานตัวที่ลีนนะคะ ก็คือขิงหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งก็คือดูแลผิวพรรณยูสกิน ทานทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ซึ่งทานแบบจริงจัง เน้นเวลาแบบตลอดเวลาว่าโปรตีนต้องทานให้ได้อย่างน้อย สอง เวลานะคะ ซึ่งตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงธันวาก็สามารถลดน้ำหนักได้ถึง หก กิโลค่ะ เย้
หกกิโลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จากไซส์ L นะคะ ไซส์ L ตอนนี้ก็เหลือไซส์ S เท่าเดิมแล้วค่ะ นี่
เท่าเดิม
โอ้ยยังไม่เท่าหรอคะ <laughs> เท่าเอาไปปรับไหน
ก็ก็คือลงหกโลภายในกี่เดือน่นะ
ใช สองเดือนค่ะ
ออกกำลังกายไหมนิดหน่อย
ก็มีโยคะอาทิตย์อาทิตย์ละวันสองวันค่ะ
ประโยคะ ประโยคะประโยคะ
นี่ก็ช่วยด้วยนะ
ครับสวัสดีครับแม่น้ำหนักเท่าเดิมเพิ่มเติมกล้ามเนื้อไขมัน
ค่ะ นี
ครับก็
่สุดยอด
จริงๆก็มีมีทางเทรนเนอร์เนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นเทรนเนอร์สาย healthy นะครับก็ก็มาสั่งไปเยอะเลยนะครับแล้วก็มีลงตามยิมแล้วด้วยตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
ที่สำคัญก็คือไฮไลท์เลยของของตัว วี ไอ พี เนี่ย ประโยคเด็ดวลีเด็ดก็คือ หมอบอกให้มาซื้อ
ใช่ค่ะ ล่าสุดนี้คือครูสอนโยคะเนี่ยสั่งไปทานแล้วนะ
สาธุ ส่วนมากหมอบอกให้มาซื้อเป็นประโยคขวัญใจที่ผมฟังและอิ่มใจอ่านแล้วอ่านแล้วมีความสุขนะครับ
ค่ะ ใช่ อ่า ใช่เขาจะ
หมอบอกให้มา
หมอแนะนำนี่พิมพ์มาเลย
หมอแนะนำแพทย์บอกให้มาซื้อนะครับแพทย์บางท่านก็น่ารักนะครับ
ใช่ ใช่บอกให้ทาน
ส่งลิงก์ถ่ายรูปมาเสร็จสรรพเลยก็โอ้โหเป็นเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเราจริงๆเราก็ตั้งใจแหละว่ามันต้องมันต้องสะอาดมันต้องแบบ
อ่า ใช่
คือคือเรามองต่างเราเรามองต่างในมุมที่ว่าเราอยากให้ทุกคนทานของที่เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็คิดว่าในแนวทางเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็น่าจะมีคนอยากทำบ้างในอนาคตนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า
อ่า
Real Food Innovation
โอ้โอ้โอ้
หรือหรือเป็นอาหารจริงๆนะครับ
อ่าทานอาหารจริงๆแต่เป็นแบบนวัตกรรมหน่อยอ่า
เป็นแบบป่นอ่าก็เหมือนปลาป่น
ค่ะ
เหมือนผงไข่
อาไข่ผงตัวนี้
คือ คือไม่ใช่สารสกัดไข่
อ่า
เป็นผงไข่
ไข่จริง
เพราะฉะนั้น สารสกัดไข่เนี่ยเด็กคงกินไม่ได้
ๆอ่า
คนเป็นโรคตับไตกินคงกินไม่ได้
อืม
คนสูงวัยก็คงกินไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นไข่ผงกินได้
อืม อ่าแล้วก็ก็คือไข่ที่นำมาไข่ทั้งฟองมันผง
นะครับ ครับเพราะงั้นของของวี ไอพีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มถั่วผงเป็นอัลมอนด์ผงเป็นผักผงนะครับซึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันก็คืออาหารนี่แหละครับทั่วไปเลยนะครับก็กินได้ทุกเพศทุกวัยปลอดภัยอย่างยิ่งนะครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่แอบดูคอมเมนต์
ซึ่ง อ่านะครับสวัสดีคุณแพตตี้สวัสดีนะครับคุณสาวสีทอนะครับสวัสดีครับพี่แมรี่นะครับแม่น่ารัก
คุณ ค่ะคุณ แมรี่ค่ะนี่
มากๆนะครับน่ารักมากๆ
โอ้โห ขอบคุณทุกคนหุยกดหัวใจกดไลค์ให้
กดหัวใจกดหัวใจนะครับ
น่ารักจังเลยทุกคนค่ะ
อ่านะครับนี่เป็นเป็น big fan นะครับซึ่งบางคนก็ดูเงียบๆนะครับแหมหลายท่านก็คือแบบ
ค่ะ อ่า
ไม่ไม่ค่อยทักทายทักทายกันบ้างนะอยากให้ผมมาพูดบ่อยๆอยากให้ผมมา
ใช่ใช่ ใช่
Live บ่อยๆ
ค่ะ จะได้มีกำลังใจ
มาปล่อยโปรบ่อยๆคุยกับผมบ้าง
น่านิดนึงนิดนึง
นะครับแหมแต่ว่าจริงๆจริงๆจริงๆเราก็ทำเหมือนแบบพี่สรยุทธ์กับน้องไบรท์ได้นะ
อ๋อได้ค่ะเพราะว่าพี่สรยุทธ์ก็จะพูดอยู่คนเดียว
คือคือพูดพูดอย่างเดียวไม่ไม่ต้องไม่ต้องการไม่รู้ว่าใครฟังอยู่หรือเปล่าพูดอย่างเดียวเลยนะพูดไปเลยสองชั่วโมง
เออ เออ พูดไป
เรื่องเล่าเช้านี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็จริงๆก็อยากทำเหมือนกันนะ
อ่าได้นะ อ่าเราก็ทำได้อยู่นะ
ไปพูดไปเลยนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
อ่า ทีนี้กลับมาครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อผ่านไปประมาณครบรอบหนึ่งปีอ่าครบรอบหนึ่งปีเนี่ยผมก็มีไอเดียว่า
ค่ะ อ่าค่ะ
ครบรอบหนึ่งปีของ วี ไอ พี เนี่ยไม่มันควรจะมีอะไรบางอย่างที่
ค่ะ อืม
ทำให้ มันว้าวอ่ะนะครับเราก็คิดว่าอืม
อ่า ค่ะ
ความหอมของอัลมอนด์คั่วใหม่ที่เป็นสไตล์ธรรมชาติของยูสมาอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ของ วี ไอ พี เนี่ย
อืม
เอ๊ะต่อยอดไปทางไหนดีถูกไหมผมก็เลยนึกว่า
อืม
อ่า ทอฟฟี่นัท
โอ
ทอฟฟี่นัทเนี่ยคืออาราเมลอาราเมลไม่ใช่
้ อะไรอะไร
ทอฟฟี่นัทคือคาราเมลอัลมอนด์นะครับแหม นิดนึงนิดนึงอ่ะ
เล่นมุกเล่นมุกค่ะอ๋อ
มา Live ทุกวันเลยนะครับทอฟฟี่นัทก็คือคาราเมลอัลมอนด์นั่นเองนะครับซึ่ง่เป็น
อ้าว นี
signature ของ Starbucks นะครับ
หอม ใช่ค่ะจะมีช่วง
ก็ ผมชอบมากช่วงคริสต์มาส
ช่วงเทศกาลใช่
ช่วงคริสต์มาสทุกปีนะครับตอนทางของตัว Starbucks เนี่ยก็จะมีสินค้า
ค่ะ
limited ทุกปีก็คือ Toffee Nut นั่นเองนะครับซึ่งเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
พื้นฐาน base ของมันคือคาราเมลอัลมอนด์นะครับที่
นี่
ที่เอามาบดแล้วแล้วแล้วเก็บกลิ่นไว้
หอม นี่โหกลิ่น
นะครับแล้วก็แล้วก็ทำเป็นซอสบ้างทำเป็นทำเป็นผงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาปรุงแต่งเป็นกลิ่นบ้างนะครับซึ่งผมจะบอกความลับว่า
นี่ ว้าว
ผมได้วัตถุดิบเดียวกันเลยกับ
โอ้
ร้านกาแฟร้านนั้นเลย
ว้าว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 ค่ะ
อ่า นะครับ ว้าวเอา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 แบ่งไปอันหนึ่ง
อ่ะ ยอมแบ่งให้เราเลย
มันว้าวมากตอนที่ผมได้พูดแล้วขนลุกนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่หนาวนะฮะพูดแล้วขนลุกคือตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ เออไม่ได้เรียกเขาเข้าห้องน้ำนะ
ตอนตอนที่ได้มาแบบ ว้าว ดีใจอ่ะแล้วแบบ
ค่ะ
แต่ว่าโจทย์ต่อมาก็คือลูกค้าเราจะไม่กินน้ำตาลถูกไหม
อ่าใช
เอ๊ะ
่
เราก็ทำยังไงให้มันมีรสชาติหวานนิดหน่อย
นี
นิด่เดียวแต่กลิ่นเนี่ยกลิ่นเนี่ยคือแบบเหมือนคุณสั่งสตาร์บัคกินเลย
อ่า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  อ่ะกระแทกกระแทกใจกลิ่นกระแทกใจ
อ่า หวานนิดนึงใช้อะไรดีนะครับผมก็เลยไปไปถามทางวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราใช้ตัวพรีไบโอติกนะครับที่เขาเรียกว่า
อ่า ค่ะ อืม
เอฟ โอ เอส นะครับซึ่งมันจะให้รสหวานนิดๆนะครับ
อืม อืม
เป็นเป็นเป็นธรรมชาติของพรีไบโอติกชนิดหนึ่ง
ค่ะเป็น
นะครับมีราคาสูงอยู่นะสูงอยู่นะเอามาเติมเข้าไปนิดนึงนะครับประโยชน์เนี่ยมันก็จะช่วยให้ลูกค้าได้ทานพรีไบโอติกด้วย
เป็นอาหาร ค่ะ อ่า เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเพิ่มอาหารที่ดี
และก็จะมีรสมีมีรสหวานนิดๆนะครับ
อาหารที่ดีของจุลินทรีย์ในร่างกาย
อ่า
นี่
ก็เลยออกมาเป็นตัว วี ไอ พี นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับ Toffee Nut นะ
นัด เย
นะครับแม่ เดี๋ยวผมชง้ให้ดูชงให้ดู
นี่ชม
นะครับ เดี๋ยวชงให้ดมชงให้ดม
ชิมให้ดู อ่ะดมได้นะคะ
ชงให้ดมนะครับสวัสดีคุณเปรมจิตนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
โอ้ยตอนนี้คนสองร้อยคนแล้วนะคะเข้ามานี่อย่างเยอะเลยอ่ะโอ้ยวันนี้ดีใจจังเลยทุกคนมากันแบบ
ทักทักกันหน่อยทักกันหน่อยทักกันหน่อยนะครับทักกันหน่อยแอบนะครับ อ่านะครับ
เขาคงคงไม่เห็นเรานะ
นะครับ แน่นอนแน่นอนฟังแล้วมีโปรโมชั่นนะครับแต่เดี๋ยวชงก่อน
นะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวจะขอชงนิดนึง
ชงก่อน คือ คือคืออย่างนี้ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันมีแค่สองร้อยกระปุก
อ่ะ limited
ถูกต้องมันมีแค่
จำนวนจำกัด
มันมันมีแค่สองร้อย
สองร้อยค่ะสองร้อย
สองร้อย มันมีแค่สองร้อยกระปุกเพราะว่าเราได้ส่วนผสมลับเนี่ยมาแค่นี้นะครับซึ่งมันเป็นตัว
ใช่
ตัวกลิ่นที่เป็นธรรมชาตินะครับอ่าเป็นเป็น
น่า flavor แบบ limited
ธรรมชาติธรรมชาตินะเป็นเป็นเป็นการบดออกมาจากจากตัวอัลมอนด์คาราเมล
edition นี่ ฉะนั้นนี่ก็คือจะมีแค่
สองร้อยกระปุก
limited
นะครับก็จะก็จะจำหน่ายจำหน่ายในราคาเต็ม
จำนวนจำกัด
สองพันสี่ร้อย บาท
ไม่
ก็คงไม่ได้
ไม่ได้บอกว่าวันนี้เรามาแล้วต้องมีโปรโมชั่น
ก็คงไม่ได้ อ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ก็ประกาศราคาไปก่อนเลยสำหรับคนที่ใจร้อนอยากสั่งแล้วนะครับ
ค่ะ อ่าอยากสั่งอยากสั่ง
ก็คือตัว วี ไอ พี Toffee Nut นะครับเป็น
ค่ะ
Limited Edition เนี่ยนะครับเราจำหน่ายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
แปดสิบบาท
นะครับแต่แต่ในช่วงตรุษจีน
อ่าอ่า
ในช่วงเปิดตัวนะครับเราจะจำหน่ายราคาเท่าเดิม
อ่าช่วง
ก็คือ
คือ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่พอนะครับคนดูไลฟ์นี้
ไม่พอ ค่ะ
เราจะจำหน่ายสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุก
โอ้ ว้าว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 ว้า
แล้วคุณก็สามารถคละได้กับ
ว อ่า
กับสูตรเก่าได้ด้วยนะครับเผื่อบางคนบอกอยากลองอันใหม่หนึ่งกระปุก
อ๋อหมายถึงว่า อ่าอ่า
หรืออันใหม่สองกระปุกอยากเอาเอาอันเก่าหนึ่งกระปุกนะครับมามาแล้วนะครับ
อ่าอ่า ก็คือว่า บางท่านเนี่ยคือชอบรส original แล้วอยากลองทานทอฟฟี่นัท
อื ม
แบบ วี ไอ พี Limited ก็สามารถค้าเกินเก่าได้นะคะ เป็นโปรโมชั่น
ผมว่าผมว่าอีกหน่อยนะตัวนี้มันจะขายดีมาก
อุ้ยสีก็สวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
มันมันหวานนิดเดียวนะติดปลายลิ้นนิดเดียวนะแต่ความหอมของทอฟฟี่เนี่ยโอ้โหสะเทือน อันนี้ผมว่าเด็กกินได้เลย
อร่อย อร่อยดีงามจนแบบ อุ้ยตัดใจจากอันเก่าก็ไม่ได้อันใหม่ก็ชอบมากเนี่ยโห
มันดีมัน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 ดีมาก ดีแบบดี ดีแบบ
อุ้ยอ่ะไม่รู้ว่าอยากแบบทำยังไงให้เขาได้ชิมหรือว่าแบบได้กลิ่นหรือว่าแบบ แบบเราอ่ะ
สุดในสุดในสุดนะครับ
อืมน้อง น้องชงได้ดีมากเลยนะคะตอนนี้คือเราใส่ น้ำเย็นด้วยเนาะแล้วก็ใส่ไปกี่ช้อนคะเนี่ย สองช้อน
มันอร่อยใช่ไหม
อร่อยอ่ะ อืม
หายใจลึกหายใจลึก ครับผมอ่าสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมส่งได้สามกระปุก
อ๋อ ค่ะ
คือคืออย่างนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าถ้ามันอยู่ในบ้านคุณนะ แย่งกันทานอ่ะมันมัน คือแค่ชงเข้าไปนะกลิ่นมันจะพุ่งออกมาเลยคือเหมือนคุณแบบเปิดวาร์ปไปอยู่ในสตาร์บัคเลยนะจริงๆอย่างนั้นเลยนะเข้าใจความหมายว่าแบบมันโอ้มันหอมมาก มันกลมกล่อมมากแล้วผมคิดว่า เดี๋ยวมันต้องไปหาวัตถุดิบมาเพิ่มไป <laughs> ผมว่าคนผมว่าสองร้อยไม่พอขายอ่ะผมว่าแป๊บเดียวหมด ยิ่งถ้าเกิดใครได้ชิมสักอึกนะถึงบ้านแล้วนะอึกนะเคาะมาสั่งแน่นอนนะครับแล้วตัวนี้ก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ
อืม
ส่วนผสมทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเลยนะครับเราเพิ่มเติมแค่
ดีมากค่ะ อ่า
เอาส่วนผสมลับบางอย่างนะครับที่เป็นทอฟฟี่นัทใส่เข้าไปนะครับซึ่ง
ใส่เข้าไป อืมอร่อยจัง
ซึ่งไม่มี ไม่มีน้ำตาลนะ ความลับสุดยอดความดีมันคือไม่มีน้ำตาล
อร่อยอ่ะ
บอกแล้วว่าผม
อยากจะกินอีก
develop เอง นะครับ
อืม
นี่นี่ test กับ test กับมือเลยแล้วก็แบบ ผมผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมภูมิใจมากสุดในรอบหลายปีเลยนะแล้วแบบ แม่เจ้า คุณแค่คำว่าแม่เจ้าแบบดีมากนะครับแล้วก็
อร่อยมาก ดีมากค่ะ
หนึ่งแก้วนะครับยังให้สารอาหารมากกว่าหนึ่งร้อยชนิดเหมือนเดิม
อืม
มีผักมีไฟเบอร์
อืมอืมค่ะ
ครบห้าหมู่
ค่ะ
มีโปรตีนสูงถึงสิบสองกรัมนะครับ
ค่ะ
มีธัญพืช
ค่ะ
มีวิตามินต่างๆคือแก้วเดียวเนี่ยมันมันมันสมบูรณ์แบบ
โอ้โหอย่างหนาแน่น มากมาย สมบูรณ์แบบ
แล้วพอมันมีความหอมขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันมีความสมบูรณ์แบบสูงขึ้นอีกนะครับ
นั่นคือมันทำให้เรารู้สึกแบบอันเก่าก็ดีอันใหม่ก็มันทานสลับกันไปมายิ่งแบบโห
ยิ่งเพลิดเพลินเพลิดเพลินนะครับอันแรกเนี่ยเด็กเด็กก็จะทานได้ได้ง่ายมากนะครับง่ายมากมากเลยนะครับ
เพลิดเพลินอ่ะ นะได้ได้ได้ตอนเนี้ยโห เพราะว่ากลิ่นนี่คือแบบ
อ่ะ
เหมาะสมมากค่ะ
ก็จะมีอยู่แค่สองร้อยกระปุกนะครับสำหรับตัวนี้นะ
จำนวนจำกัดนะคะ
นะครับตัวนี้นะครับคุณสามารถคละกับตัว original ได้นะครับ
original ได้
ซึ่งเป็น best seller อยู่แล้วนะครับตัว่นี้เป็น
ใช
limited
ใช่ค่ะก็คือสามารถเลือกได้
อ่านะครับเดี๋ยวให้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 ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นโปรหน่อยนะครับ
สามกระปุกนี้ อ่าอ่า
อ่าส่วนมีคำถามไหนอยากถามไหมครับเช่นอัลมอนด์ช่วยอะไรอัลมอนด์อัลมอนด์ช่วยให้ไม่แก่
ทำ อ่า หรือว่าทำไมพี่เบสช่วงนี้หน้าใสจังเลยคะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับคืออะไร
นะครับ มีหลายคนทักว่าพี่เบสดูดีขึ้นนะครับ
อ่าไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
จริงๆแล้วก็ตื่นมาล้างหน้านะครับ
ก็เป็นอย่างนี้เลยโอ้โห
เป็นอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่นะครับก็ ก็กินสินค้าตัวเองเนี่ยแหละครับนะครับตอนหลังๆเนี่ยก็พยายาม
นะคะ
ลดการปาร์ตี้หมูกระทะลงไป
นี่
นะครับแล้วก็ทานสินค้าตัวเองเป็นมื้ออาหาร
ค่ะ
เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ลองลองพิสูจน์ให้ลูกค้าดูด้วยว่า
อืม
เออเราเราก็เราก็ทำงานหนักนะ
ค่ะ
ทำงานหนักพักผ่อนน้อยเนี่ย วี ไอ พี ช่วยได้
วี พี แล้วก็เห็นพี่เบสเดี๋ยวนี้ก็ฮิตมากคือ เอ ดี ของเราก็คือหน่อไม้ฝรั่งกับบรอกโคลี
เออผมกลับผมผมผมกลับมาทาน เอ บี
ใช่คือการผสมผสาน
ทานได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่
อันนี้ดีคือคือถ้าใครเป็นคนแบบเหนื่อยล้าซ้ำซ้อน <laughs>
ค่ะ เนี่ยค่ะส้มสด
ก็แสดงว่าเหนื่อยล้าซ้ำซ้อนไหม คือคือเหนื่อยไม่หายเหนื่อยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะอีก
เออเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกเหนื่อยเหนื่อยไม่สิ้นซากเหนื่อยไม่มีที่สิ้นสุด คุณ คุณคุณเชื่อผม แอสพารากัสบรอกโคลีช่วยได้
ใช่ค่ะเป็นการผสมผสานระหว่างสองตัว
นะครับ
superfood นะเออ
มันฟื้นร่างกายมันมันดีมากนะครับ
นั่นช่วงนี้ช่วงนี้พี่เบสจะทานตัวนี้อย่างหนักหน่วงเห็นเลยใช่ค่ะวีพี
แล้วก็วีไอพีวี ไอพี นะครับเป็นเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายทั้งหมด
ใช่ เฮ้ยแต่ว่าทานแล้วเหมือนหน้าใสขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นแบบ ขับสารพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตัว
อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะเกิดเพราะว่าผมอาจจะน่าจะดีอยู่แล้ว
โอ้
แต่เมื่อก่อนซ่อนไว้ในส่วนลึก
ค่ะ ซ่อนเลย
ก็คือ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรก็คือคือลดลดอาหารไปผู้ผู้ชมก็คือลดลดการทานแอลกอฮอล์
เห็นไหมหน้าใสขึ้นดูหน้าใสขึ้นนะเห็นไหม
นะครับ โอ้โห
เออ
อันนี้ไม่ได้จีบผมใช่ไหม
<laughs> ไอ้แต่ว่าคน
ขอบคุณมากนะครับนะดูเด็กขึ้นดูเด็กขึ้นนะครับ
จริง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 ดูเด็ก
นะ
ค่ะเขาทานจริงๆแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเราก็ยังทักว่า
สินค้าตัวอื่นตรุษจีนเนี่ยนะครับแบบซองคือสี่แถมสาม
อ๋อมีโปรโมชั่น
สี่แถมสามนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขมงคลของจีนก็คือเจ็ดซองนะครับเป็น
สี่แถม อ๋อ
lucky number นะครับ นะครับ
ก็คือแบบซองสี่ซองแถมสามซองโอ้โหได้เจ็ดซอง
เลือกในทางบริษัทเลย อ่านะครับ
อ๋อเลือกได้หมดด้วย
เลือกในบริษัทเลยนะครับก็สี่แถมสามนะครับแล้วก็แต่ตัวที่อยากให้สั่งกันจริงๆก็จะเป็นตัวนี่แหละครับ
อ่าค่ะ
วี ไอ พี นะครับ
เพราะว่ามีจำนวนจำกัด
แบบกระปุก
อร่อยรสชาติดี
แบบกระปุกสองแถมหนึ่ง
อ่ะทำไมถึง
ก็ก็คือเหมือนคล้ายๆโปรสิบสอง สิบสอง แต่แต่แบบกระปุกเนี่ยคุณต้องไปรอของตอนมกราอากุมภา
อ๋อ อ่า limited อีกเท่า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะเพราะว่าปีใหม่เนี่ย
คนสั่งไปตุน
คนคนสนใจสุขภาพเยอะจริงนะ
ใช่ใช่สั่งไปเป็นของฝากของขวัญอะไรเงี้ยเยอะมาก
แล้ว กระปุกส่งจาก โรงงานไม่ทันแล้วนะครับก็ต้องรอผลิต
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ เหลือเชื่อนะเหลือเชื่อ
จริงจริงจริงแบบหมดหมด
นะครับก็ก็สั่งได้สั่งสั่งในโปรตุจีนได้คือสองแถมหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ ก็เป็นโปรพิเศษ
ถ้าเป็นซองสี่แถมสาม
ซึ่งมีคนสั่งแล้วก็บอกว่ารอได้ใช่เพราะว่าบางคนก็บอกว่าแบบกักตุนไว้
รอได้ วีไอพีท็อปปี้นัทหรือ วี ไอ พี ทั่วไปก็สองแถมหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอ่าก่อนจะปรับราคาขึ้นแต่คงไม่ได้ไม่ทันได้ปรับหรอกผมว่ามันจะหมดซะก่อนนะครับ
หมด <laughs>
ก็
ดูแล้วจะไม่พอ
ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งอ่าคงไม่มีอะไรจะเล่าให้ฟังยาวกว่านี้นะครับไลฟ์ไลฟ์มันก็จะยาวไป
ค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวขอ ขอทวนโปรโมชั่นนิดหนึ่ง
โอเคพี่เกดทวนเลย
โปรโมชั่นทั้งหมดเนี่ยของตรุษจีนนะคะอ่าที่เราพูดมาทั้งหมดนะฟังดีๆนะมีสามโปรนะคะโปร Limited Edition ของ วี ไอ พี Toffee Nut นะคะก็จะมีทั้งหมดซื้อสองกระปุกแถมหนึ่งกระปุกสามารถค้ากับ original ได้นะก็คือทั้งหมดราคาเนี่ยคือปกติเนี่ย เจ็ดพันสองร้อย บาทเหลือเพียง สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแต่ได้ข่าวว่า
เดาข่าวคืออะไรครับ
ไอ้เท่า
เดา
ไม่ใช่ได้ข่าวว่า อ่าพี่เบสใจดีมีแจกเพิ่ม
โอเคนะครับแม่
อ่าพี่เบสใจดีมีแจกเพิ่ม
ก็ มันต้องพิเศษอยู่แล้วถ้าใครดูไลฟ์นี้นะครับอ๋อผมจะพูดฟังแบบแบบขายขายขายแม่ทีวีไหม
อ่าพิเศษ เฉพาะรายนี้ อ่าจะทีวีไดเรกเหรอคะ
นะครับ อ่าทีวีเอาเอาพร้อมยังพร้อมยังครับ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ วี ไอ พี โปรตีนนะครับเรามีส่วนผสมของถั่วสามชนิดนะครับนั่นคืออัลมอนด์นะครับแล้วก็มีเม็ดฟักทองแล้วก็มีพีโปรตีนนะครับและยังผสมกับซุปเปอร์อีกสิบตัวนะครับมูลค่า สองพันสี่ร้อย บาทนะครับสามกระปุกรวมกันแล้ว เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับแต่วันนี้นะครับ เราไม่ขายเราจะขายสองแถมหนึ่งนะครับแต่สองแถมหนึ่งเราก็ยังไม่ขาย
ไม่ขาย ไม่ขาย
เราจะขายในราคาเพียงกระปุกละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
ซื้อสองกระปุกนะครับในราคาทั้งหมด สามพัน
สี่
หนึ่งร้อย
สามร้อยพันสามร้อยแปดสิบบาทเหรอ
สามพัน เท่าไหร่นะครับ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาท
เราจะขายเพียง สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับรวมส่งแล้วนะครับ
อ่า
คุณจะได้ไปทั้งหมดหนึ่งกระปุกสองกระปุกสามกระปุกนะครับแต่ถ้าคุณสั่งมาในตอนนี้
อ่าตอนนี้
คุณจะได้ขิงเขาค้อไปหนึ่งซองครับนะครับเป็นสินค้าที่เราผลิตลงไปในห้างต่างๆนะครับ
อ่า มูลค่าค่ะโอเค นี่
ก็จะอยู่ในห้างโลตัส
ค่ะ
อยู่ในห้างดังๆนะครับอยู่ในห้างแมคโคร
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในห้างที่เขาอยากเอาของเราไปขายนะครับอ่านะครับถ้าท่านดูอยู่ท่านเอาของเราไปขายเลยนะครับ
อ่า
เป็นขิงเขาค้อที่เป็นผงเนื้อขิง ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้สุดยอดสุดยอด
ผสมกับตัว
ค่ะ
น้ำตาลทรายออร์แกนิกนะครับน้ำตาลทรายแดงออร์แกนิกนะครับเหมือนเต้าหวยเยาวราชนะครับอ่านะครับก็
ค่ะ โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด ต้องพูดว่าโอ้พระเจ้าจอร์จสุดยอดมากค่ะ
ถ้า อ่านะครับก็นะครับ อ่ามีจำหน่ายแล้วในโลตัสนะครับ
ค่ะ
และที่ผมพูดต่อไปนี้นะครับบิ๊กซี
ค่ะ
พารากอน
ค่ะ
ฟู้ดแลนด์
ค่ะ
อยากให้จำหน่ายนะฮะช่วยหน่อยนะฮะ แล้วก็ มีกระปุก หกสิบ day แถมหนึ่งใบนะครับนี่โอ้แถม
อ่า โอ้มูลค่าทั้งหมด
มูลค่าทั้งหมด
มากกว่าแปดพัน บาท
อ่าผมว่ามันน่าจะสัก เจ็ดพันห้าร้อย
อาจจะไหมคะ
อ่านะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ทั้งหมดแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับคุณจ่ายเพียง สามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับจำนวนจำกัดนะครับต้องสั่งเท่าตอนนี้เท่านั้นนะเสียงโทรศัพท์เข้ามาโทรศัพท์โทรศัพท์
อ่า ภาษากลาง
กริ๊งกริ๊งดิกริ๊ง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  กริ๊งสิกริ๊ง
กรี๊งกรี๊งอ่ะ
อ่าตอนนี้มีคนโทรเข้ามาแล้วนะครับอ่านะครับ
ได้ค่ะ รับเพียงแค่ หนึ่งร้อยสายเท่านั้นเวลาเขาบอก
รับรับรับเพียงห้าสิบสายเท่านั้นนะครับ
อ๋อห้าสิบสายเท่านั้นตอนนี้มีคนโทรมาแล้วนะคะทั้งหมด
ตอนนี้ถ้าเกิดใครโทรมาสายเต็มนะครับแปลว่าผมอ่ะไม่มีโทรศัพท์นะ โอเคโอเคโอเคอ่ะก็คือประมาณนี้นะครับแบบเล่นเล่นให้ดูจริงๆก็ผมก็พูดแบบนี้ได้นะครับแม่
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า อ่า
ก็สั่งกันเข้ามานะครับอันนี้จะไม่จำกัดสิทธิ์แต่คนดู
อ่า
Live ก็จะรู้ว่ามีของแถมแบบชุดนี้นะครับไปเลย
ค่ะไม่ก็คือหนึ่งท่านไม่จำกัดสิทธิ์แต่ว่าสินค้ามีเพียงแค่สองร้อยกระปุกเท่านั้นนะคะ
สองกระปุกแล้วก็คือหมดแล้วเนี่ยผมก็ต้องไปเสาะหาวัตถุดิบมาก่อนนะครับถึงจะทำใหม่ได้นะครับ
อ่าหมดแล้ว ใช่อาจจะต้องใช้เวลา
ซึ่งตอนนี้ยอมรับตรงๆว่าหายังไม่ได้นะครับก็ได้แค่นี้นะครับ
ได้ค่ะยากยากเชิญค่ะ
หมดแล้วหมดเลย
ค่ะ
และใครได้ชุดนี้ไปและได้ทาน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าอึกแรกที่สัมผัสปากสัมผัสลิ้น คุณจะลืม วี ไอ พี ของ ยูสมาย ไม่ลงแน่นอนครับ
ใช่
ซื้อไปฝากคนรัก
นี
ซื้อ่ไปฝากผู้ใหญ่ตรุษจีนนะครับ
นี่ค่ะ
ซื้อเก็บไว้ทานเองนะครับ
อ่าเอาเอาไปแลกอั่งเปา
เอาไปแลกอังเปานะครับก็
<laughs>
อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
วี ไอ พี ของเรานะครับนวัตกรรม
ค่ะ
Veggie Innovative Plant Protein นะครับนวัตกรรม
เอาไป โอ้
Real Food Innovation นะครับเปลี่ยนสุขภาพดีให้ดีกว่าเดิมในแบบที่ง่ายกว่าและตอนนี้ก็คืออร่อยกว่าเดิม
ค่ะ ง่ายกว่า สุดยอ
นะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ดค่ะ